สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ Magrood จะมาไลฟ์แปลข่าวให้อย่างด่วนนะคะ มีข่าวใหม่มา เขาจะมีคอร์สที่เรียกว่าคอร์สสวีเดนนะคะ ซึ่งเป็นคอร์สใหม่ จัดให้ผู้ที่ย้ายมาอยู่ใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้มีความรู้เกี่ยวกับสังคมสวีเดนที่ดีขึ้นมากขึ้นนะคะ เขาเพิ่งประกาศเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ มาดูนะคะ เป็นสิ่งที่คนไทยที่อยู่สวีเดน แล้วก็กำลังจะย้ายมาสวีเดนจำเป็นที่จะต้องรู้นะคะ เขาบอกว่า regeringens arbete för att bryta utanförskapet นะคะ ไอ้คอร์สนี้คอร์สใหม่เนี่ยนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งของงานของรัฐบาลสวีเดน เพื่อที่จะยุตินะคะ ยุติการเป็นส่วนเกินของสังคม utanförskapet แปลว่าการเป็นส่วนเกินนะคะ แล้วตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นทั้ง krav och möjligheter มันเป็นทั้งข้อกำหนด ถ้าพูดภาษาดีๆหน่อยจะเรียกว่าข้อกำหนดนะคะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าข้อบังคับ ข้อบังคับกฎเกณฑ์เงื่อนไขข้อกำหนดได้ทั้งนั้นนะคะ แต่ถ้าใครมองโลกในแง่บวกก็อาจจะมองว่ามันเป็นโอกาส möjligheter นะคะ ซึ่งรัฐบาลสวีเดนเขาต้องการรัฐบาลใหม่นี้เนี่ยนะคะ เขาต้องการให้คนที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยสามารถที่จะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้นะคะ แล้วสามารถที่จะทำงานแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ แล้วการที่จะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้ แล้วทำงานเลี้ยงตัวเองได้เนี่ย อันดับแรกเลยคือจะต้องเรียนรู้ภาษาสวีเดนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญแล้วเขาก็จริงๆที่มาที่ไปนะคะ หลายคนคงทราบแล้วนะคะ ว่าสวีเดนตอนนี้เนี่ยเขาต้องการจะกีดกัน กีดกันให้คนต่างชาติเข้ามาน้อยลง กีดกันจำนวนคนต่างชาติ ซึ่งเขาก็มีนโยบายเยอะแยะมากมายนะคะ คือคนที่เขาจะรับเข้ามาจำนวนที่น้อยลงเนี่ยนะคะ ที่เขาจะรับเข้ามา เขาก็ต้องการรับคนที่ระดับพึ่งตัวเองได้ พึ่งตัวเองได้ยังไง คืออันดับแรกเลย คนระดับชั้นหัวกะทิเนี่ยนะคะ จะขอวีซ่ามาง่ายขึ้น คนระดับใช้แรงงานจะขอวีซ่ามายากขึ้น แล้วก็มีกฎเกณฑ์เรื่องเงินเดือนที่สูง สูงจนแบบว่าจ้างคนในประเทศสวีเดนถูกกว่าเอาคนมาจากนอกประเทศนะคะ อันนี้คือนโยบายเขาจะสอดคล้องกัน แล้วคนที่มาอยู่สวีเดนเนี่ยนะคะ ในอนาคตนี้นะคะ เขาจะบังคับนะคะ เขาจะบังคับให้เรียนภาษาสวีเดน lära sig det svenska språket นะคะ เพื่อที่จะได้ arbeta och försörja sig själv ทำงานและเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็ bli en del av samhället นะคะ ซึ่งคนที่ใฝ่ดีเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอให้รัฐบาลมาบังคับ เขาก็เริ่มเรียนคอร์สตั้งแต่ก่อนมาสวีเดนนะคะ มีคนไทย มีคนไทยหลายคนเนี่ยนะคะ เรียนคอร์สทั้งคอร์สแดง คอร์สเหลือง คอร์สฟ้า ตั้งแต่ก่อนมาสวีเดน ไม่ต้องรอให้รัฐบาลบังคับ เพราะฉะนั้นนักเรียนของ Magrood เนี่ย Magrood ไม่ห่วงเลย ไม่ห่วงเลยนะคะ เชื่อว่าเอาตัวรอดได้ เพราะหลายคนมาอยู่ที่นี่ไม่นานก็ได้งานทำนะคะ แต่ที่ Magrood ห่วง ห่วงคนที่ยังไม่เรียน ห่วงคนที่ยังไม่กระตือรือร้นนะคะ โอเคนะ ต่อไปเขาจะบังคับนะคะ ต่อไปเขาจะบังคับให้เรียนภาษาสวีเดน คือ แล้วก็คือคุณไม่เรียนก็ได้ แต่ขอให้สอบให้ผ่านนะคะ โอเคนะ แล้วก็คอร์สนี้เขาก็บอกว่าไม่ต้องเรียนก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณเรียนโอกาสสอบผ่านมันก็จะง่ายขึ้น โอเค ไปต่อค่ะ เขาบอกว่าความต่างระหว่างนะคะเปอร์เซ็นต์คนตกงานที่ในหมู่คนที่เกิดในประเทศสวีเดน และหมู่คนที่เกิดนอกประเทศสวีเดนคนต่างชาติเนี่ยมันต่างกันเยอะมากนะคะ ใครสนใจสถิติไปดูได้ที่เว็บของรัฐบาลสวีเดนนะคะ ไปต่อค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าระดับการศึกษาเนี่ยในหมู่คนที่เกิดในประเทศสวีเดน และหมู่คนที่เกิดนอกประเทศสวีเดนก็ต่างกันเยอะมากนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยนะคะ คนที่เกิดนอกประเทศสวีเดนเนี่ยการศึกษาสัดส่วนคนการศึกษาไม่สูงเนี่ยเยอะนะคะ เยอะเยอะกว่าคนสวีเดนนะคะ แล้วระดับการศึกษามันก็มีผลต่อต่อหลาย ๆ อย่าง โอเคนะ ไปต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเด็กที่จบนะคะ เด็กที่จบมต้น แล้วมีสิทธิ์ที่จะเข้าเรียนมปลายสายอาชีพเนี่ยนะคะ เขาก็มองว่าสัดส่วนคนที่เกิดสวีเดนเนี่ยมีสัดส่วนเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะที่ได้คะแนนที่มีคุณสมบัติคุณวุฒิที่จะไปเรียนสายสายอาชีพได้ในระดับมัธยมปลายนะคะ เขาก็เปรียบเทียบมา ใครสนใจไปดูสถิตินะ ตอนนี้เราจะไปโฟกัสที่มันสำคัญกับเรามาก ๆ นะคะ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะ Integrationen har misslyckats นะคะ การรวมคนที่มาอยู่ใหม่ ให้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ภาษาทางการเขาเรียกว่าการบูรณาการเนี่ย มันไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ Betydande integrationsproblem i form av bland annat bidragsberoende, kriminalitet, parallella samhällsstrukturer och hedersrelaterat våld och förtryck นะคะ มันมีปัญหา มันมีปัญหาด้านการให้คนที่มาอยู่ใหม่และอยู่เก่าเนี่ยนะคะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ย มันมีปัญหาที่สำคัญที่เยอะนะคะ ยกตัวอย่างปัญหาเช่น bidragsberoende คือคนจะต้องพึ่งเงินสงเคราะห์จากรัฐนะคะ เรื่องอาชญากรรม เรื่องสังคมคู่ขนาน หมายถึงว่าสังคมถูกกฎหมาย สังคมขาว แล้วก็สังคมดำ สังคมมืด สังคมผิดกฎหมาย มันมีคู่ขนานกันนะคะ แล้วก็มีการกระทำรุนแรงอันเกี่ยวเนื่องจากเรื่องเกียรติยศศักดิ์ศรี แล้วก็มีการกดขี่ข่มเหงนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า valdel valdeltagandet är lägre bland utrikesfödda svenska medborgare än inrikesfödda, lägst i områden där utanförskapet är stort นะคะ การมีส่วนร่วมในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะคะ ในหมู่คนที่เกิดนอกประเทศสวีเดน มันก็จะน้อยสัดส่วนคนมาเลือกตั้งมันจะน้อยกว่าคนที่เกิดในประเทศสวีเดนนะคะ แล้วสัดส่วนที่เลือกตั้งน้อยที่สุด มาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งน้อยที่สุดก็คือ ในพื้นที่ที่คนรู้สึกเป็นส่วนเกิน เป็นส่วนเกินของสังคม คือไม่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะคะ ต่อไปเขาก็บอกว่ามันมี pågående påverkanskampanj mot socialtjänst och L V U นะคะ หลายคนที่ติดตามข่าวก็จะทราบนะคะว่ามันมีการเขาเรียกว่าสงครามข้อมูลนะคะ สงครามข้อมูล มีการโฆษณาชวนเชื่อ มีการให้ข้อมูล แค่ฝ่ายเดียวนะคะ ที่มีการต่อต้านมีการกล่าวหาว่าสำนักงานบริการสังคมของสวีเดนเนี่ยนะคะ หรือ Socialtjänsten นะคะ ลักพาตัวเด็กนะคะ จริงๆ เขาไม่ได้ลักพาตัวเด็ก เขาปฏิบัติตามกฎหมายที่เรียกว่า L V U นะคะ ใครสนใจเรื่องนี้ค้นหาคำว่า L V U แล้วก็ค้นหาคำว่า Magrood ถ้าสนใจเรื่องอะไรนะคะ ใช้คำนั้นค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่า Magrood เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาสวีเดนไปนะคะ ถ้าเคยมีคลิปไว้ก็จะเจอนะคะ ต่อไป Samhällsorienteringen idag นะคะ จริงๆ ปัจจุบันนี้มันมีวิชาสังคมนะคะ วิชาความรู้ขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับสังคมสวีเดนนะคะ มันมีอยู่นะ แต่เขาบอกว่า en insats för nyanlända som ska underlätta deras etablering i arbets- och samhällslivet นะคะ มันเป็นความช่วยเหลือหรือการลงทุนของทางฝ่ายสวีเดนเนี่ยนะคะสำหรับผู้ที่มาอยู่ใหม่ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ตั้งรกราก แล้วก็สร้างชีวิตเข้าสู่ตลาดแรงงานในสวีเดนได้ง่ายขึ้น เข้าสู่สังคมสวีเดนได้ง่ายขึ้น Ska ge kunskap om mänskliga rättigheter, grundläggande demokratiska värderingar och hur samhället är organiserat ซึ่งคอร์สนี้นะคะจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชน เกี่ยวกับเรื่องค่านิยมพื้นฐานทางด้านประชาธิปไตย แล้วก็ให้ข้อมูลว่า สังคมที่นี่เนี่ยเขาจัดองค์กรกันอย่างไร ระบบสังคมที่นี่เป็นอย่างไร För den som inte deltar kan etableringsersättningen sättas ner สำหรับนะคะผู้ที่ได้รับ เงินชดเชยในการตั้งรกรากนะคะ ถ้าไม่เข้าร่วมหลักสูตรนี้ก็จะ ได้เงินน้อยลงนะคะ คนไทยอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่คนไทยหลายคนก็มาเรียนวิชาสังคมนะคะ ซึ่งมีนักเรียนถามมามามะกรูดแชร์ข้อมูลจากทางสถานทูตไทยใช่ไหมคะ แล้วมีคนถามมาว่าครูหนูไม่สะดวกเรียนหนูจะทำยังไง คืออันนี้เชิญป้ายหน้านะคะ คือถ้าจัดสรรเวลาชีวิตตัวเองไม่ได้มะกรูดก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะคะ เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยมะกรูดมีเวลาอีก สิบห้า นาทีก็จะไปสอนแล้วก็มาไลฟ์นะคะ คือแบบถ้าอะไรที่สำคัญกับชีวิตเราน่ะ เราจัดสรรเวลามาเองนะคะ โตๆกันแล้วเรื่องเวลาจัดสรรเวลาเนี่ยจัดสรรเองได้ครูช่วยไม่ได้ นะคะมะกรูดจะไปช่วยคุณได้ยังไง แต่ถ้าให้มะกรูดให้ความรู้เนี่ยให้ได้ แต่ให้มะกรูดเสกเวลาให้คุณเสกไม่ได้นะคะ โอเคนะคะ ถ้าจะถามเรื่องหนูจะจัดสรรเวลายังไงเชิญไปป้ายหน้าค่ะ ไปถามคนอื่นอย่ามาถามมะกรูดนะคะ แต่ถ้าถามว่าหนูจะเรียนภาษาสวีเดนยังไงให้เข้าใจง่าย หนูจะเรียน เอส เอฟ อี ยังไงให้จบง่าย จะเรียนผู้ช่วยพยาบาลยังไงให้จบง่าย ยินดีต้อนรับค่ะ โอเคนะคะ อุ้ยวันนี้ดุจัง ไม่ชอบคนมีข้อแม้ค่ะ ไปต่อนะคะ Problem med nuvarande ordning ระเบียบที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหานะคะ ปัญหาอะไรเขาบอกว่า Samhällsorienteringen är inte likvärdig eller enhetlig วิชาสังคมในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละเมืองแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน แล้วก็มันไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน Skillnader i kompetens mellan så kalla, så kallas samhällskommunikatör เขาบอกว่ามันมีความแตกต่างกันนะ ระหว่างเรื่องทักษะความรู้ความสามารถของผู้สื่อสารข้อมูลทางสังคม ก็คือครูที่สอนวิชาสังคมเนี่ยนะคะเขาบอกว่าแต่ละเมืองเนี่ยนะคะมันความรู้ความสามารถต่างกันนะคะ ไม่เป็นมาตรฐานเดียวกัน อันนี้เขาพูดมานะคะมะกรูดไม่ได้พูดนะคะ Ingen övergripande kontroll av insatsens kvalitet. Alla som kommer till Sverige får inte samma information. แล้วเขาก็บอกว่ามันไม่มีการควบคุมแบบภาพใหญ่ภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพของความช่วยเหลือตรงนี้นะคะ แล้วทุกคนที่มาสวีเดนเนี่ยก็ได้ข้อมูลที่ไม่เหมือนกัน เนื่องจากว่าอันนี้มันก็ย้อนกลับไปที่ระบบการปกครองของสวีเดนนะคะ เขาจะมีการปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนภูมิภาค แล้วก็ส่วนกลางนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้คอร์สสังคมเนี่ยมันเป็นของ kommun แต่ละ kommun เขาก็ปกครองของเขาเอง หลักสูตรเขาก็อาจจะแตกต่างกันไป ทักษะความรู้ความสามารถก็อาจจะแตกต่างกันไป อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดมานะคะมะกรูดไม่เกี่ยวนะคะ ไปต่อจ้ะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเขาต้องการอะไรที่เขาเปิดคอร์สใหม่นี้ Problem med nuvarande ordning fortsättning ต่อนะคะ Få, få kommuner använder prov. Det saknas ett nationellt framtaget prov för uppföljning av kunskapsresultatet. มี kommun จำนวนน้อยน้อยแห่งนะคะที่ใช้การสอบ คือสอนวิชาสังคมก็สอนไปแต่ไม่ได้มีการสอบ มีบางเมืองที่สอบแต่มันมีไม่เยอะนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันยังขาดมันยังขาดข้อสอบที่จัดทำขึ้นในระดับชาติระดับประเทศในการที่จะติดตามผลนะคะ ในการที่จะติดตามประเมินผลความรู้ของนักเรียน ว่าเรียนไปแล้วได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะคะ Det saknas tillförlitlig statistik över vilka som deltagit och vilka kunskaper de uppnått. ประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่ชอบตัวเลขชอบสถิติมากนะคะ วิชาสังคมปัจจุบันที่มีอยู่นะคะ เขาบอกว่ามันขาดสถิติที่น่าเชื่อถือได้นะคะ สถิติเรื่องอะไร สถิติที่เกี่ยวกับว่ามีใครเข้าร่วมเรียนหลักสูตรนี้บ้าง แล้วเขาได้รับความรู้ความเขาได้รับความรู้อะไรบ้างนะคะ ต่อไป En ny Sverigekurs มาดูหลักสูตรใหม่ของเขานะคะ คอร์สใหม่มันชื่อว่า คอร์สสวีเดน ภูมิใจนะ คาดว่าในสวีเดนหรือในต่างชาติเนี่ยมะกรูดน่าจะเป็นคนแรกนะคะ ที่ทำไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ฟังข่าวเมื่อตอนนั่งรถไฟมา พอนั่งรถไฟเสร็จถึงโรงแรมก็ไลฟ์ให้เลยนะคะ ต่อไปไอ้คอร์สใหม่ตรงนี้เขาบอกว่า nytt innehåll นะคะ ก็คือเนื้อหาใหม่นะคะ tydligare statlig styrning จะมีการจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะกำกับควบคุมคุณภาพนะคะโดยรัฐนะคะแล้วมันก็จะชัดเจนมากขึ้นว่าคุณภาพใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเกณฑ์อะไรมันจะชัดเจนกว่าเขามองว่าถ้าทำจากส่วนกลางเนี่ยมันจะควบคุมได้ง่ายกว่าควบคุมคุณภาพได้ง่ายกว่าแล้วก็มันจะเหมือนกันแล้วเท่าเทียมกันมากกว่านะคะข้อต่อไปคือ höjda krav คือเกณฑ์มันก็จะสูงขึ้นโอเคนะ En ny Sverigekurs nytt innehåll นะคะก็คือเนื้อหาใหม่สำหรับคอร์สใหม่นี้เขาบอกว่า viktigt att öka kunskapen om myndigheternas roll i samhället, rättsstatens principer, möjligheter till demokratisk delaktighet samt allas rätt till yttrande och religionsfrihet. ประเด็นที่สำคัญเนื้อหาที่สำคัญในคอร์สใหม่นี้เขาบอกว่ามันสำคัญนะที่จะต้องเพิ่มความรู้ให้คนที่มาเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องบทบาทของหน่วยงานราชการทำไมถึงต้องเอาเรื่องนี้มาสำคัญเพราะปัจจุบันนี้มันมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของหน่วยงานราชการสวีเดนเขาก็เลยต้องการให้คนรู้ว่าเอ้ยที่สำนักงานบริการสังคมเอาลูกไปเนี่ยเขาไม่ได้ลักพาตัวจ้าเขาคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นต้นนะคะอ่าโอเคนะบทบาทของหน่วยงานราชการในสังคมนะคะแล้วก็เรื่องหลักการของนิติรัฐนิติรัฐแปลไทยเป็นไทยง่ายๆว่าบ้านเมืองที่มันมีขื่อมีแปนะคะบ้านเมืองที่มีกฎหมายที่ประชาชนสามารถที่จะไว้ใจและวางใจกฎหมายและผู้รักษากฎหมายได้นะคะ Möjligheter till demokratisk delaktighet แล้วก็เปิดโอกาสให้นะคะมีส่วนร่วมในประชาธิปไตยรวมทั้งนะคะจะต้องเพิ่มความรู้เกี่ยวกับเรื่องเสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพในการจะนับถือศาสนาหรือไม่นับถือศาสนาก็ได้นะคะต่อไป Ökad tonvikt på jämställdhet, kvinnors rättighet, religionsfrihet och samhällets övriga grundvärderingar นะคะเขาจะให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นในหัวข้อไหนคือเรื่องความเสมอภาคเรื่องสิทธิของสตรีเรื่องเสรีภาพในการนับถือศาสนาหรือไม่นับถือศาสนารวมทั้งค่านิยมพื้นฐานอื่นๆของสังคมนะคะ Innefattar hedersrelaterat våld och förtryck samt barnets rättigheter นอกจากนี้นะคะหลักสูตรนี้ก็ยังจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการกระทำรุนแรงอันเกี่ยวเนื่องกับการรักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีของครอบครัวของวงตระกูลนะคะแล้วก็เรื่องการกดขี่ข่มเหงรวมทั้งเรื่องสิทธิเด็กด้วยนะคะต่อไปเขาบอกว่าหัวข้อต่อไปนะคะ tydligare statlig styrning ก็คือจะมีการกำกับควบคุมการทำงานโดยภาครัฐที่ชัดเจนยิ่งขึ้น Genom att bli en del av Komvux kan samhällsorienteringen få en enhetligt och kvalitetssäkrat innehåll นะคะการที่เขาจะเอาหลักสูตรนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Komvux หรือการศึกษา การศึกษา ผู้ใหญ่นะคะ วิชานี้เนี่ยมันก็จะมีเนื้อหาที่สอดคล้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นทั่วประเทศนะคะ แล้วมันก็จะให้ความมั่นใจได้มาก มันคือควบคุมคุณภาพได้ ง่ายขึ้น Statlig tillsyn och kontroll แล้วจะมีการ กำกับดูแลสอดส่องควบคุมโดยรัฐนะคะ Tillförlitlig statistik och uppföljning นอกจากนี้มันจะได้เก็บสถิติที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็มีการติดตามผลได้อย่างน่าเชื่อถือนะคะ หัวข้อต่อไปคือ höjda krav คือเกณฑ์ที่สูงขึ้น Sverigekursen ska bli obligatorisk ไอ้คอร์สนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นภาคบังคับจดคำนี้ไว้ค่ะ obligatorisk แปลว่าภาคบังคับนะคะ Ersättning villkoras med deltagande i samhällsorienteringen ต่อไปเงิน ชดเชยนะคะ ที่เขาจะได้ตามที่เขาเข้าโครงการอะไรต่างๆ ก็ตามเนี่ยนะคะ ที่เกี่ยวกับชาวต่างชาตินะ เขาจะมีเงื่อนไข เขาจะมีเงื่อนไขว่าจะต้องเข้าร่วมเข้าเรียนคอร์สนี้นะ จึงจะได้เงินครบจำนวนนะคะ หรือจะได้เงินหรือไม่ได้แล้วแต่ ซึ่งอันนี้มันเป็นเขาวางเป้าหมายระดับใหญ่ไว้ แล้วเขาก็จะมอบหมายให้ มีคนไปศึกษาข้อมูลนะคะ แล้วอีกหนึ่งปีค่อยมาส่งรายงานประมาณนั้น แต่ถ้าเรารู้ล่วงหน้าหนึ่งปี เราก็จะได้รีบเรียนตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เดี๋ยวไลฟ์นี้เสร็จ Magrood ก็จะไปสอนไวยากรณ์ โอเค ใครอยากเรียนภาษาสวีเดนให้ได้ผลดีแล้วได้เร็วนะคะ เรียนแบบง่ายๆ ใช้งานได้จริงติดต่อมาเลยนะคะ ต่อไป avslutas med ett skriftligt prov นะคะ คอร์สนี้พอเรียนจบแล้วนะคะ ก็จะมีการสอบข้อเขียนนะคะ ไปต่อวันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อย่าใช้ไลฟ์นี้ เป็นตัวเรียนการออกเสียงภาษาสวีเดนนะคะ เพราะว่า Magrood รีบเวลารีบก็จะ สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ โอเคนะ Utredningen ประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่จะทำอะไรต้องมีการทำรายงานตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ Kommittédirektiv beslutas den fjortonde december นะคะ ก็จะมี คำสั่งจากคณะกรรมการนะคะ คณะกรรมาธิการ โอ้โห คือแบบว่าของคนไทยมีคณะอย่างเดียวนะคะ ประเทศสวีเดนชื่อเยอะมากนะคะ โอเค แต่มันมีคณะกรรมาธิการหรือคณะกรรมการเนี่ยนะคะ คณะผู้ทำงานนะ เขาจะออกคำสั่งนะคะ วันที่ สิบสี่ ธันวา แล้วเขาก็บอกว่า Uppdraget ska redovisas senast den tjugoförsta februari tjugohundratjugofem นะคะ อย่างช้าที่สุดคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะคะ คนที่ทำรายงานตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ จะต้องมารายงานนะคะ หมายความว่ายังไง คือรัฐบาลเขาก็คิดนโยบายอะไรของเขาออกมาใช่ไหมพอคิดนโยบายแล้ว เขาก็มอบหมายให้ อาจจะเป็นคณะหรืออาจจะเป็นคนคนเดียวนะคะ ไปศึกษามาซิว่า โอเค เป้าหมายของเราคืออย่างนี้อย่างนี้นะ ที่ Magrood ไลฟ์วันนี้คือเป้าหมายนะ แต่วิธีการนำไปปฏิบัติเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายเนี่ยจะทำอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป แต่ขณะนี้นะคะสำหรับคนที่ ต้องการจะมาสวีเดนหรือต้องการจะอยู่สวีเดนให้ง่ายขึ้นหรือจะขอใบ คือเขายังไม่ได้ฟันธงไปนะคะว่าจะมีการสอบในเกณฑ์ไหนบ้างมันมีหลายสายบางกระแสก็บอกว่าจะสอบตอนที่จะขอใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวรคือใบอยู่ถาวรแล้วก็ อันนั้นคือด่านแรกแล้วด่านที่สองตอนที่จะขอสัญชาติก็จะมีการสอบวัดความรู้ภาษาสวีเดนและวิชาสังคมนะคะคือเขายังไม่ฟันธงว่าจะทำยังไงแต่มันมาแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะ ที่ ทิศทางลมตอนนี้คือมันจะมีการสอบ วิชาภาษาสวีเดนเกณฑ์ระดับ เอ สอง ซึ่งต่อไปคอร์สต่างๆของ Magrood Magrood จะอิงให้จะบอกว่าโอเคคอร์สนี้นะอยู่ระดับ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง บางคนอาจจะสงสัยคอร์สครูมีระดับ เอ ศูนย์ ด้วยหรือใช่มันต้องปรับพื้นนะคะระดับ เอ ศูนย์ คือคอร์สสีฟ้าระดับ เอ หนึ่ง คือคอร์สสีเหลืองระดับ เอ สอง คือคอร์สสีแดงนะคะแล้วในอนาคตจะสอนพวกนี้ด้วย นี่ Magrood Magrood ไปหาตำรามานะคะว่าเอ๊ะการที่จะเตรียมความพร้อมให้คนไทยในสวีเดนในการที่จะสอบให้ได้ระดับ เอ สอง เนี่ยมันใช้ตำราเล่มไหนได้บ้าง ซึ่งเราไม่รู้หรอกข้อสอบมันเป็นยังไงเรารู้เพียงแต่ว่าระดับ เอ สอง เนี่ยความรู้มันจะต้องระดับไหน นะคะแล้ววิธีวิธีที่เราจะอยู่สวีเดนให้ได้ผลคือเรียนเอาความรู้อย่าเรียนเพื่อให้สอบผ่านโอเคนะเมื่อกี้คือ ความรู้ภาษาสวีเดนเขาจะวัดแน่ๆนะคะอย่างน้อยระดับ เอ สอง แล้ว Magrood เริ่ม เริ่มแล้วนะคะเริ่มที่จะจัดคอร์สให้เป็นระดับ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง เพื่อเราจะได้เตรียมตัวได้ง่ายขึ้นพูดภาษาเดียวกันกับรัฐบาลมันก็จะอยู่ง่ายขึ้นโอเคนะความรู้วิชาสังคมมีสอบแล้วคนที่เรียนวิชานี้ ตอนที่เขาคุยกับผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าก็เรียนวิชานี้คุณก็จะสอบง่ายขึ้นไงคือถ้าคุณเรียนแล้วคุณได้ความรู้ข้อสอบตีลังกามายังไงอันนี้เขาไม่ได้พูดนะ Magrood พูดเองถ้าคุณเรียนอย่างเข้าใจได้ความรู้จริงไม่ว่าข้อสอบจะตีลังกามายังไงคุณก็ สอบได้นะคะโอเคแล้วหลังจากนั้นทำไมเขาต้องมาบังคับให้เราต้องมีความรู้ทางด้านภาษาและสังคมก็เพื่อที่ จะได้ไม่เป็นภาระให้เขานะคะจะได้หางานทำเลี้ยงตัวเองได้ช่วยกันจ่ายภาษีนะคะไม่เป็นภาระให้เขาแล้วจะได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมจะได้เข้าใจเขา นะคะโอเคแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเจอกันแล้วขอร้องนะคะคือถ้าอยากได้ความรู้เนี่ยติดต่อ Magrood มาได้ Magrood ช่วยได้นะคะแต่ถ้าจะถามว่าครูหนูอยากเรียนอันนั้นแต่หนูไม่มีเวลาเรียนเชิญป้ายหน้าค่ะนะคะไปจัดสรรเวลาได้แล้วค่อยมาหา Magrood โอเค เนาะโตๆกันแล้ว นะคะเรื่องจัดสรรเวลาเนี่ยคือ ถ้าเสกถ้ามะกรูดเสกเวลาให้นักเรียนได้มะกรูดก็เสกให้ตัวเองแล้วนะคะ บางทีก็ดุนะ แต่ดุเพราะหวังดีนะคะ ไม่เคยหวังร้ายเลยนะ โอเค แล้วเจอกันค่ะ เดี๋ยวนักเรียนห้องแดงกับห้องเขียวเดี๋ยวเจอกันในซูมนะคะ คนที่อยากจะเรียนก็รีบติดต่อมานะคะ ถ้าเรียนแล้วคือเรียนกับ Magrood ไม่ใช่ได้ความรู้ทางด้านภาษาอย่างเดียวนะคะ คุณจะได้ความรู้เรื่องสังคมและมารยาทในการอยู่สวีเดนด้วย เพราะอันนี้คือคือ Magrood มาประเทศสวีเดน เบื้องต้นก็มาเพื่อสิ่งนี้นะคะ คือเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เอ เอฟ เอส มาเพื่อเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมสวีเดน ตั้งแต่อายุ สิบหก แล้ว ตอนนี้จะ หกสิบ แล้วเอาไม่ใช่นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะนะคะ เจอกันสวัสดีค่ะ